สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้โค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายไอ้หนุ่มสกลครับ งวดงวดแรกโอ้คลิปแรก คลิปแรกของไอ้หนุ่มสกลบ่าวหน่องกับมาเว้าอยู่ศาลแม่ฮันนี่ โค้งสุดท้ายบ่าวหน่องกับมาเว้าอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ งวดแรกที่เพิ่นให้ คลิปแรกเนาะ ที่เพิ่นให้ก็คือ แปดสองหก สามห้าสองห้า หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็เลขปิงปองบ่าวหน่องจับให้เพิ่นได้หกหกหก ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปอาจสิจำได้ครับมื้อนี้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อเพิ่มอีก บ่าวหน่องว่าห่วยซ้ำนี้ยังบ่พอบ่อ้ายบ่ สำหรับอ้ายบ่ได้ซื้อเลขหางเดียวบ่ได้ซื้อเลขซ้ำนี้ดอก อ้ายก็บอกเลยตัวว่าถ้าถ้าได้โค้งสุดท้ายมาอ้ายจังสิมาเว้าสู่ฟังแม่นคำเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นให้มาอีกครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะบ่าวหน่องมาเว้าอยู่นี่ โค้งสุดท้ายของ ไอ้หนุ่มสกลครับ รถหลายครับ รถหลายขนาด แต่ว่าก็คือว่าล่ะมันก็บ่ทันเดือกแห้งเนาะปานนี้ก็ตอนนี้ก็ สามสี่ ทุ่มอยู่ งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับโค้งสุดท้ายไอ้หนุ่มสกลครับ เพิ่นให้มาอีก เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องถามเลขที่ให้มานี่ซื้อเบิดทุกโตบ่ ก็เลขซื้อ ก็ซื้อหมดทุกโต คันบ่ซื้อสิเอามาให้บ่เพิ่นว่าสินะให้เว้าแบบให้เลย <laughs> เพิ่นย้านบ่าวหน่องบ่บ่เชื่อเพิ่นนะ อันก่อนเนาะย้ำอันก่อนก่อนแปดสองหกนี่คือใบก่อนนะครับเด้อแปดสองหก สามห้า สองห้า หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง งวดนี้ครับเพิ่นให้มาอีกครับ เพิ่นให้มาอีก สี่หาง สามโตเพิ่นให้มาอีกสี่หางครับ เพิ่นบอกว่า มักจังซื้อเอาบ่มักกะผ่านได้ เพิ่นว่าสิมักกะซื้อบ่มักกะผ่านบ่ว่ากันขอแต่ว่าให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเพิ่นว่าจังซี่นะ เอาไว้ประกอบกันแต่ว่าเพิ่นซื้อ ถามว่าซื้อหลายบ่เพิ่นซื้อบ่หลายดอกครับเพิ่นซื้อตัวละห้าร้อย ซื้อตัวละห้าร้อยซื้อตัวละพัน ซื้อนี่บ่แม่นโตดนำเด้ คือซื้อสามโตนี่ ซื้อหกกับ ซื้อหกกับครับเพิ่นซื้อหกกับ เพิ่นบ่ซื้อโตดไอ้หนุ่มสกลเพิ่นบ่ซื้อโตดเพิ่นซื้อหกกับ ตัวละห้าร้อยตัวละพันแล้วแต่ตัวใดมักตัวใดแห้งเพิ่นก็ซื้อเอาตัวนั้นเพิ่นว่าจังซี่นะ งวดนี้ครับ เพิ่นให้มาอีกครับโค้งสุดท้าย สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าแปด เพิ่นมักตัวนี้ เพิ่นก็เลยเอามาให้ บัดนี้สองโตเพิ่นว่า สองโตเพิ่นเน้นลาง แต่บ่าวหน่องว่า ซื้อบนไปนำแน่อย่าสิเน้นตารางหลายซื้อบนนำ แปดศูนย์ มันก็มีแปดหนึ่งมานำแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง บ่าวหน่องว่าเก้าหนึ่งมันยังสิมาอีกอยู่บ่ อีหยังก็เกิดขึ้นได้บ่าวมันอาจสิมาหนึ่งเก้าก็ได้ ถ้ามันมา ก็บ่แน่เพิ่นว่า เอาลองมึงครับ มักไผมักมัน เพิ่นซื้อเพิ่นก็เอามาเอามาฝากเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี บ่าวหน่องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคน ผู้ใดกัดเข้ามาเบิ่งก็ให้ได้รับโชคไปนำกันเพิ่นว่าบางเดือกันเทิงเว้าเทิงหัวเด้ เอาลองมึงนะครับเด้อลองเบิ่งเลขไอ้หนุ่มสกลครับงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผมโค้งสุดท้าย หางแรกแปดสองหก สามห้าสองห้า หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง ให้มาอีกมือนี้ โค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะ โอ้ยบ่าวน้องว่าคันมีอีกก็คักเติบแต่ว่าเพิ่นวงไว้เด้อ เพิ่นวงไว้เลขสามโตเพิ่นวง สี่หกเจ็ด กับสี่เก้าแปด อันนี้เลขเพิ่นวงไว้เพิ่นบอกว่ามักแห้ง คันมักก็แสดงว่า โตละพันพุ่นติแมน นอกนั้นโตละห้าร้อยเพิ่นว่าจังซี่นะ โตละห้าร้อย ห้าร้อยกะ คันหกกลับกะ หกห้าสามสิบ เนาะ ตัวละสามพันตัวละสามพันเอาแต่ว่า ตัวไหนตัวมักแห้งกะตัวละหกพันโอ้ แนวคนมันมักเนาะจักสิวางไหนคนมันมักครับมันว่ากันบ่ได้ครับของแบบนี้แม่นบ่ มันว่ากันบ่ได้ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอโชคกับแม่ฮันนี่อีกคือเก่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้บ่าวหน่องสิขอโชคกับแม่ได้โตใด งวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผม แต่มื้อนี้เอาของไอ้หนุ่มสกลก่อนนะครับเนาะ คลิปแรกก็มาเว้าอยู่นี่คลิปโค้งสุดท้ายก็มาเว้าอยู่นี่ก็ขอให้ทุกคน โชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนามีโชคไปครับไอ้หนุ่มสกลแล้วก็อาจารย์ทุกๆคนที่เพิ่นให้โชค นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องก็ มาทำภารกิจดีได้มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ไฟมื้อนี้ฝนบ่ตกครับบอกแม่เพิ่นไว้ว่าเดี๋ยวให้บ่าวหน่องถ่ายคลิปแล้วก่อนแม่จังตกให้บ่าวหน่องถ่ายคลิปแล้วกลับบ้านก่อน จังตก บ่ตกอีหลีครับ แต่ว่า แกวังหันที่ลิลิ้นไปปล่อยมาล่ะแกเศร้าไปแล้ว ขอแม่เพิ่นไว้ครับผม อย่างใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คันผู้ใดมักเลขสองโต ก็อย่าลืม แตกออกนำเด้อครับเด้อเอามาย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกรอบนึงครับผม สี่หกเจ็ดอันนี้วงให้เลย สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าแปดเพิ่นวงสี่เก้าหกกับสี่เก้าแปดไว้ เพิ่นวงไว้เลย วงกลมไว้เลยว่าซะ เน้นไว้เลยสองหาง อันนี้เพิ่นเน้นไว้สองหาง ตัวละพัน ตัวละพันครับหกกับหกพันครับสองโตกับหมื่นสองละเอา แล้วก็เลขสองโตอีกบาทนี้ เลขสองโตอีกโตละห้าร้อย ห้าร้อยไปกลับ วะบ่าวหนองวัด อ้ายงวดนี่เจ้าคือจัดหนักเลย คนมันมัก ถ้าซื้อก็ซื้อให้หนักถ้าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่นคำเพิ่น งวดหลายๆงวดมาเพิ่นก็บ่ได้ให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อแต่ว่างวดนี้เพิ่นซื้อเพิ่นว่า เพิ่นซื้อ เพิ่นก็เลย จัดหนักเพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้ซื้อมาซุงวดดอกบ่าวหนองเพิ่นว่าซื้อไปโลดเพิ่นว่า ถือก็ได้โชคใหญ่ คันบ่ถือก็บ่เป็นหยัง คันบ่ถือ สิซื้ออีกก็ได้งวดหน้าหรือสิบ่ซื้อก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ เอาแม่นคำเพิ่นเนาะครับเนาะเอา เอามารับโชคไปครับไอ้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะย้ำใบแรกครับผม แปดสองหก สามห้า สองห้า หกหนึ่ง แปดหนึ่ง เลขปิงปองหกหกหก นะครับเนาะ แล้วก็ อันสุดท้ายที่เพิ่นห้าโค้งสุดท้ายเพิ่นสี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าแปดแต่ว่าเพิ่นวงไว้ก็คือสี่หกเจ็ดกับสี่เก้าแปด ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังกัดให้ประสบความสำเร็จ บ่าวหน่องอวยพรให้ทุกคน ได้โชคใหญ่ไปนำกันเนาะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชค แม้แต่ตัวบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ยังอยากอยากได้รับโชคคือกัน บ่าวหน่องก็หาคือกันละเอาซื้อคือกันแต่ว่างวดนี้ สิซื้อหน่อยซื้อหลาย กันแล้วแต่งบประมาณแต่ละมื้อแต่ละเดือนครับผมแต่ละงวดเพราะว่าค่าใช้จ่ายเฮามันมีเนาะครับเนาะสิมาทุ่มใส่แต่เลขหลายมันก็บ่ไหวแต่เฮาก็ต้องแบ่ง แบ่งซื้อแบ่งจ่ายเนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาครับไอ้หนุ่มสกลครับ หนึ่งตุลาหกหกสวัสดีครับ